วันนี้เราอยู่กันที่สนามเมืองเอกนะครับ เราอยู่ในงาน Wi-Fi Max นะครับ ก็คือมาอยู่ที่สนามเมืองเอกนะครับ เป็นงาน จัดการแข่งขันนะครับ เล็กๆของกลุ่มนะครับ แต่ก็ไม่เล็กอยู่นะฮะ ประมาณ 18 ทีม ทีมละ 6 คนนะครับ อันนี้เราก็เป็น นักกอล์ฟ อยู่ในกวนปันสุขนะครับ มาตีกับเพื่อนๆของเรานะครับ วันนี้คุณอ้อก็มาตีด้วยนะครับ วันนี้เรามาดู layout สนาม เมืองเอกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
โอเคค่ะ
นี่นะครับ วันนี้เราก็มาตีกับคุณอ้อนะครับ วันนี้เขาไม่ใช่ผู้ติดตามนะครับ เขาเป็นตัวจริง ปิดอีกทางไหม ไปทางนู้นหน่อย เพราะมันจะออกขวาถ้าตีอ่ะ ไม่ไปอีก กลับไปที่ลูกเลย ดี โอ้โห สุดยอด เอามา อยู่ในกรีนหลุมที่ 18 นะครับ พาร์ 4นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราทีออฟมานะครับ หาลูกไม่เจอนะครับ ก็เลยต้องเสียดอกไป มาดูว่า 3 ออนครับ จะเป็นยังไง อันนี้พาร์ 4นี่มาดูนะครับ ของพี่อำนาจนะครับ แรงไหมแล้วพี่
เบาดิตกลาย
โอ้เบาด้วยไหมเบาจริงไหม
ลงไป
โบกี้อีกแล้วครับท่าน ลงไหม เหยาะไปนะครับเหยาะไปนะครับ เบอร์ดี้ไหมป๋า
เบอร์ดี้อะไร7ละ ตัด7ละ
โอ้โห
ติดลาย
ไปไหนแล้ว วงธรรมชาติ
โอเคค่ะ กลาง
โดนพื้นก่อนนะ สวยงามครับผม
หยุดหยุดหยุดตรงๆค่ะ
มาจากถนนนะครับคุณพาของเรานี่ครับโอ้โห chip in ไปเลย ไม่ถึงนะครับ ปัดนอกกรีนนะครับ เบาแล้วครับเบาแล้วครับ เรียกดังๆพูดดังๆมันจะได้มาเยอะๆพาเนี่ย หลุมนี้เป็นหลุมที่ หลุมอะไรฮะแคดดี้ หลุม3ใช่ไหม หลุม2หลุม2พา4หน้าน้ำตอนนี้มีต้องวางหน้าน้ำ220 หลานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไฮบริด โอ้
ว้าว
ไปไหน กลับมา สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีนะครับ ออกด้วยไฮบริดมานะครับลูกมันออกมาขวาสุดๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับโอ้โหมาติดอยู่ตรง ริมนะครับต้นไม้แต่ก็มีทางไปนะครับเดี๋ยวจะไปทางรูนี่เนี่ย รูนี่นะครับรูนี้ มา เดี๋ยวให้แคดดี้ถ่ายนะ
โอเค สวยค่ะ <laughs> จะไปติดต้นนั้นอีก
ดูคุณอ้อของเราข้ามน้ำนะครับ จะข้าม จะตกหรือจะรอดไปแล้วครับโอ้โหนี่นะครับสุดยอด วิ่งข้ามน้ำมาแบบ <laughs> นี่นะครับนาง ไม่ตกน้ำนะครับแต่นางวิ่งมาแบบ เรียดผิวน้ำมาเลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนางคงจะมีความสุขมากตอนนี้ <laughs> ลูกนี้ถือว่าฟาวนะตีใหม่ ฟาวมันตกน้ำไปแล้ว ฟาวเนี่ยลูกเนี้ย สวยงาม ออน ฟืบวิ่งไป
ท็อปเจริญวิ่งขึ้นไป ออนเลย โอเค
ออนไปไหนวะนะ ลูกนี้ถือว่าฟาวนะครับ <laughs> วิ่งไปแบบ จรวดทางเรียบนะครับท็อปไปกิ้งไปกระดุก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 ไป on เฉย ไม่น่าจะ on นะ โอ้ on อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพัตต์ได้ไหมนะครับ3 on นะครับ ไป ตกทราย ไม่โชคดีนะครับโอ้โหกลิ้งยังไม่โชคดีนะ ต้องมาระเบิดทรายครั้งหนึ่ง มาดูลูกเราโอ้โหลูกเรานี่ on แบบ ท็อปเจริญครับ <laughs> on แบบท็อปเจริญ นี่ครับเหลือระยะ1คันธงพอดีพอดี สวยงาม แม่ทรายนี่เธอไม่เคยกลัวนะครับ ไม่เธอไม่กลัวไม่กลัวทรายจริงๆนะครับ นี่มาดูลูกพัตต์ของเรา ครับ หลังจากที่เขาพัตต์มา2หลุม น้ำหนักดีมาก นี่เขาระเบิดทรายมาแค่1ช็อตนะครับ ลูกพัตต์นี้นะครับ ลงไหมเฮ้ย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  แรงไปครับ มีโหไม่มีจริงด้วย ไม่มีเลยป๋าสุดยอดเลย เลียนแบบป๋าเลย ขอบคุณมาก ได้ครูดี เห็นไหมเสียไปเลย1แต้ม นางไม่ยอมนะครับนางเป็นคนซื่อสัตย์นะครับ นางบอกว่าไม่กิฟก็ไม่กิฟนะครับนี่เป็นไงครับคุณ
ดี
สกอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้หายตื่นเต้นยัง ระเบิดทรายมาดี2ทีเนี่ยพัดก็ดี สุดยอดนะครับคนนี้นะครับต่อไปนะครับ หาตัวจับไม่ได้นะครับ หลุมผู้หญิงนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ยัง8พายเอ้ย
8 พา <laughs> 8 พาเลยเหรอ
ยัง8อยู่เลยค่ะยังไม่ดีค่ะ
<laughs> นี่นะครับนักกอล์ฟฝีมือดีคนหนึ่งนะครับผู้หญิงนะฮะนี่มีอะไรจะฝากไว้ครับ
ไม่ค่ะ
ติดตามพาที่ช่องไหน ไม่เลยฮะโอ้โห
คุณอ้อเลยค่ะ
<laughs> มาดูคุณอ้อตีนะครับ โอ้โห ตรงกว่านี้มีอีกไหม ซ้ายไปเลยปะ ชอบจังเลยซ้ายเนี่ย
เป๋าฝากเขาหมดแล้วได้เงิน
ใช่ใช่ใช่ ต้องชมหน่อยได้เพิ่มอีก100 <laughs> โอ้โห นี่ก็สุดยอดครับ โอ้โห ม้วนไป
สวย ตรงเป็นท่อเลย <laughs> ไกลมากอ่ะ โอ้โห
เอางั้นเลยนะ
พลังช้าง
พลังช้างสาร <laughs> คุณไก่ของเรานะครับ นี่รากฐานมั่นคง
ว่าครับเดี๋ยวอาจจะแก๊กๆอยู่ตรงนี้
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น เสียงดังเลยครับ โฟเสียงดังมากเลยครับ ออกขวาไปนิดนึงนะ
โอเค วิ่งไป
ไปไหนไปไหน
พอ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 แล้ว
เฮ้ย
อยู่ค่ะอยู่ <laughs> แรงไปหน่อย
ไม่ถึงอ่ะ
นะก็รักษาน้ำใจ
4 ออน 4 ออน
ก็ดูก็รักษาน้ำใจก็ชิปมา
ไม่ลงเลย
สวยสวยน้ำหนักสวย ฝืดไว้ เยี่ยม
โมกี้
แรงแข็งแรง ไหนดูดิมันแค่ไหน โอ้โห
เกิน
วงใหญ่มาก
เกิน
เนี่ยวันนี้วงใหญ่มาก
เยอะเยอะเยอะ อยู่บนเนิน
แข็งแรงแข็งแรง
อีกทีนึงปะ
นะมา
ไปเร็วอีกทีนึง เบาๆเด้อ มันจะไหลอีกรอบนะ จบด้วยเบอร์ดี้ บอกแล้วอย่าแรง อันนี้เป็นหลุมที่อะไรครับนี่ มาถึงหลุมที่5กันแล้วนะครับของเรา หลุมนี้ระยะอยู่ที่ประมาณ2 300 470
บางวันตี80บางวันก็ตี100กว่า
นี่ตีโชว์พี่เบิร์ด
แล้ว น้ำ
อ้าย ตีกอล์ฟชุ่มเย็น
ไม่ต้องตอนนี้
ว้า
นี่คือช็อต2ของเรานะครับ เหลือระยะอยู่200 ใช่ไหม
210จ้า
210นะครับ สู้ไปเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
เล่นมือซ้ายขวาพอแล้ววางไปประมาณ 180ค่ะ
วางไปดีกว่า เนาะ
ใช่ค่ะซ้ายนี่
มา ตีเลย
ทรายเยอะมาก
โอเค ตามสั่งพอแล้วหยุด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 อยู่ สวย เข้าไปเข้าไป มาดีมาดูมาดีไป
นี่พาอะไรอ่ะ
มาห้า
เฮ้ยพาห้าแล้วออกเท่าไหร่อ่ะเบอร์ดี้เหรอ เอ้ยเบอร์ดี้เว้ย โอ้โห เบอร์ดี้นะครับเกือบ chip in eagle นะครับโอ้โหสุดยอด เกือบ eagle นะครับ นี่นะครับ เกือบ eagle นะฮะโอ้โหระยะนี้ เท่ระเบิดไปเลย บอกแล้วว่าขึ้นเนินเอาเต็มเต็ม ขาด
เต็มที่แล้ว
นี่เต็มที่แล้ว หลังจากลูกพัดเมื่อกี้นะครับ เบาไปนะ ยังเหลือกันบ้าน เบา ยังไม่จบ โอ้ย ยังไม่จบนะครับ วันพัด ปึ๊บ กรึบลงไปครับ มาคนสุดท้ายนะครับ จะลงไม่ลง โอ้ย ไม่ลงนะครับ ไม่ลงนะครับดูชมหน้าคนที่ไม่ลงนะครับ <laughs> อ๋อเนี่ยนะครับมาถึงหลุมที่6แล้วนะครับ
7 7ไปแล้วนี่หลุมที่8
อ๋อหลุมที่8ใช่ไหมครับพา3ข้ามน้ำนะครับเป็นไงบ้างครับคุณอ้อที่ผ่านมา
ดีมากเลยดีค่ะดีทุกอันเลย ไม่เคยคิดเลยว่าจะตีได้ดีขนาดนี้ได้ คะแนนนี่ไม่ต่ำกว่า ครึ่งแรกนี่ไม่น่าต่ำกว่า40แน่นอน
เขาให้ตีแบบน้อยชนะนะ เขาไม่ได้ให้ตีเยอะชนะ
เอาเหรอ เอา เข้าใจว่าตีเยอะชนะแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทำแต้ม
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
ทำไมสอนมาอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่คุณครูก็บอกว่าทำคะแนนได้เยอะๆนะทำคะแนนได้เยอะๆเอา
มั่วละมั่วละมั่วละเพื่อนๆครับอย่าเอาเลียนแบบนะครับ <laughs> เราต้องตีน้อยๆนะครับกอล์ฟเราต้องตีน้อยๆนะอย่าไปตีเยอะนะครับเพื่อนๆ
ขวาตรงไหนสั้นจุดจูเลย
พอแล้ว โอ้ยเยอะไป <laughs> ดูว่านางจะขึ้น ข้ามน้ำได้ไหมนะครับ เล็งมาทางนี้อีก ถอยหลังมาทางนี้ ไม่ได้ถอยมาอีก
ไปอีก
ไม่ได้ไม่ได้มาอีก
แค่นี้ว่าได้
<coughs> มันก็จะออกขวาสิ นั่น
เขาไม่ขวาแล้วเขาปรับแล้ว
<laughs> ผ่า3 135 หลา ตีด้วยเหล็ก9นะครับมาลงแมะตรงนี้นะฮะ <laughs> มาเราก็ต้องชิปไปนะครับ ที่เราใช้เหล็กนี้ เกือบเบอร์ดี้เกือบอีเกิลนะครับเราก็ต้องลองอีกที
ขวานิดนึงจ้ะ สวย ลงไปเลยลูกลงไปหยุด นิดเดียว
มาดูนะครับว่าเขาจะพาได้ไหมนะครับ คุณอ้อของเราครับ เฮ้ยไม่แน่นะเนี่ยเอ้ยเลี้ยวมาเลี้ยวมาโอ้โห เกือบพานะครับ
พาไป สวยค่ะ
เป็นไงล่ะครับ เก็บพาไปได้นะครับผม สุดยอดนะครับ ชิปเกือบเบอร์ดี้นะครับ แหมวันนี้ชิปดีจริงๆนะครับ วันนี้ใช้ตัว หลอบ60นะครับ ดูหลุมต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงหลุมนี้พา4 385 หลา นี้พี่อำนาจ ไรนะครับ ฟึบ <coughs>
ว้า
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เอ้ย เกือบลงนะครับ
โบกรี
ไม่ลงเลยนะ เบา ตีซะแรงเลย อีกทีเร็วๆพัดไปพัดมาพัดไปพัดมานะครับ เอาทีนี้ให้ลงเลย เทพไปเลยเทพเลย ฟึบอ๋อ มาถึงหลุมที่11นะครับพา370 175 หลาเหรอ
ซ้าย
ตกน้ำแล้วครับเพื่อนๆพา3เราต้องมาชิปข้างน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
โพจ้า ขึ้นซ้ายค่ะ โพ
ตกไหม ตกฝั่งนู้น
จ้า หยุด ขึ้นไป อืบอืบอืบ
เละจริงๆไหมหลุมนี้
สามสี่ห้า สองพาค่ะ
ที่สะสมมา6เหรอ โอ้โห เละเทะนะครับ หลุมพา3เมื่อกี้ ออก double par ไปเลยนะครับ6นะครับ บวก3เลยนะครับโห หมดการหลุมพาที่เราได้มา3พา หมดเกลี้ยงในหลุมเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น โบกี้เกมไปแล้วนะครับ
โอ้ย
นั่น
ตกน้ำ
น้ำ
บ่ต้องรุ่นเลย
ไม่ต้องรุ่นเลย
เดี๋ยวหนูหาเองหนูเก็บเองมา
มาลองทีเดียว ข้องใจ
ต้นไม่ดี
เดี๋ยวที่ โอเค ข้องใจ
โอ้
โด่ง
โด่ง
ยังไม่ลงเลย
ตรงแต่โด่ง เอาลูกนั้นแหละโอเค
ไม่ยอมลง
กลางแฟร์เวย์ รอค่ะ
ประมาณ110ครับ
กลางแฟร์เวย์ โอ้ยปลิ้นเลย โดนก้าน
นั่นแหละไปลงน้ำไป
ขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เหยาะ
จบไปแล้วนะครับกับรอบ 9 หลุมแรกนะครับโอ้โหซัดไป44 43นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่รอบหลังนี้ไม่ค่อยดีนะครับ2หลุมนี่เกินไป5แล้วนะครับ นี้เรามาดูคุณอ้อทีออฟ สุดยอดตกน้ำไหมตูมไม่ตกนะครับ
รวบสายเลย
ครับวันนี้เราก็ ตีโอเคอยู่นะครับแต่รอบหลังมานี่แย่นะครับ วันนี้ตีช็อต2มานะครับ เกือบเข้าห้องน้ำเก่าเขานะครับนี่ครับ หน้าทิ่ม หน้าทิ่มนี่ลูกมันจะออกขวา ไม่โดนลูกเลย
เนี่ย
ช็อตนี้ก็1มา2 2มาตรงนี้นะครับช็อต3เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาช็อต4ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสพาได้อยู่นะถ้าชิปดีๆอีกช็อตนี้ ตั้งใจนะครับระยะอยู่ที่ประมาณ กี่หลานะแพดดี้ตรงนี้80โอ้นะครับ
โฟจ้า
พอดีเลย ตีง่ายๆนะครับไม่ต้องเน้น ทรายตุ้ม วันนี้เราจะมาระเบิดทรายโชว์นะครับวันนี้เรายังไม่ได้ระเบิดเลย เอา ระเบิดทรายโชว์ดีกว่าเรา
โฟนะจ้า
โอ้นะ อยู่ข้างหลังลูกแค่นิ้วเดียวนะครับ นี่เป็นไงแค่นี้
โอเค
พอแล้ว จบไปแล้วนะครับกับ18หลุมนะครับที่เมืองเอกนะครับโอ้โหสนุกสนานมาก ก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ แต่ว่าหลุมแล้วเก้าหลุมหลังนี่ไม่ค่อยดีเลย
เสียไปกี่ลูกคะ
เพียบ
จริงๆควรจะเอาถุงละ100ของเราไปนะของเราไอ้ถุง480แบบควรจะให้เราเก็บเอาไว้ลูกต้องแพง
เอ้ยแต่เราก็ได้6 พานะเว้ยใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
6 พา
เสียตังค์อีก
เออได้6 พาเอามา
ทีหลังอ่ะใช้ถุงละ100ก็พอ
1เบอร์ดี้อ่ะมีอะไรป่ะ
ถ้าเกิดจะตีทิ้งตีขว้างขนาดนี้ใช้ถุงละ100ก็พอ
เอามาเอามา
นี่ไม่เสียลูกเลยแถมได้ลูกอีก
เอามาเอามา จบไปแล้วนะครับเหนื่อยมากนะครับสนุกสนานไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้กันนะครับ
กอล์ฟสกอร์อยู่
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดถูกใจแล้วก็กด subscribe นะครับคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับถ้ามีอะไรที่ให้เราทำก็อย่าลืมบอกนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์แล้วนะครับ
ขอบคุณนะ อะไรของแกเนี่ย
คอนเทนต์ก็เริ่มซ้ำๆแล้วนะฮะนักกอล์ฟก็เริ่มเบื่อแล้วนะฮะ Rookie Channel ผมไม่ค่อยมีอะไรจะโชว์แล้วนะครับ
130 อัพของแท้จริงๆ
โอเคเจอกันครับคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ